สวัสดีครับผม watFORD นะฮะจาก channel watFORD Raptor นะวันนี้ผมอยู่กับ Ford Ranger เป็นรุ่น XLT นะฮะ เครื่องยนต์ 2.2 นะฮะเกียร์ธรรมดาราคา 839,000 บาทนะฮะ <coughs> วันนี้มาในชุดตกแต่ง สไตล์วัยรุ่นสร้างตัวนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับตัวนี้เป็นตัว XLT นะครับสีขาว 2.2 นะฮะ ในส่วนของข้างหน้านะครับผม ได้ทำการตัดสีดำด้านเข้าไปนะครับตรงนี้ เพิ่มความดุดันให้กับ ตัวด้านหน้ารถนะครับ แล้วก็ในส่วนของชุด กระจังหน้าที่มันเป็นสีโครเมียมนะฮะ เราก็ทำสีดำให้นะครับ มีชุด กระจังหน้านะครับคำว่า Ford นะครับก็มีคำว่า Ranger นะครับสลักเข้าไป ชุดครอบไฟหน้านะฮะ สกู๊ปใช้เป็นทรงสูงนะฮะตัวนี้ เพิ่มความดุดันนะครับ มีลายสติกเกอร์ Ranger บนฝากระโปรงเล็กน้อยนะฮะ ตัวนี้เป็นโปรวัยรุ่นสร้างตัวนะฮะ ตกแต่งฟรีนะแล้วก็มีส่วนลดนะตัวนี้ มาพร้อมลายแม็กใหม่นะฮะเป็น แม็กไทยนะยาชิโยดะนะฮะ เป็นลายใหม่ล่าสุดครับ XJ08 นะฮะ จะคู่กับยาง Maxxis 700 นะครับ Bravo All Terrain นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสไตล์ดำขาวนะฮะ สติ๊กเกอร์สาดโคนะฮะสีดำ มีซุ้มล้อนะครับขนาด6 นิ้วนะฮะตัวนี้ พร้อมหมุดหล่อนะฮะ สีดำด้านนะครับตัวนี้เป็นแก้ม ข้างปกติเป็นสีโครเมียมนะฮะตัวนี้ทำเป็นสีดำด้านนะครับ ครอบกระจกดำด้านนะฮะ ครอบมือดำด้านนะครับ เมื่อเปิดทำสีดำด้านนะครับ ราวหลังคานะครับสีดำนะให้ดูด้านข้างนะครับ นี่ครับแม็กลายใหม่นะครับ XJ08 นะฮะ ยาชิโยดะ ล้อไทยนะฮะล้อไทย กลึงขอบขาวนะฮะเข้ากับตัวรถได้ดีเลยครับ ซุ้มล้อด้านหลังนะครับ6 นิ้วเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใส่ roll bar Outlander นะฮะ <coughs> งานติดตั้งแข็งแรงนะครับให้ดูนะครับนี่วิธีติดตั้ง ตัว roll bar นะครับนี่ต้องทำอย่างนี้นะ ร้อยน็อตนะครับจากข้างล่างนะครับขึ้นมาข้างบนนะใส่ข้างบนเป็นตัวเมียนะครับ ตัวนี้จะแข็งแรงนะครับ นี่ครับสามารถไปแบกของได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายนะครับนี่ ใส่ของรับของนะสบายมากตัวนี้เป็น ชุด โลวัยรุ่นสร้างตัวนะครับสวยงามครับ ด้านหลังมีครอบไฟท้ายนะฮะมีครอบท้ายปลายดาบนะครับ ครับชื่อรุ่น XLT นะฮะ แต่ว่าโรบาตัวนี้จะไม่มีไฟถอยนะฮะ กันชนท้ายทำสีดำให้นะครับ นี่นะครับล้อแม็กนะครับลายใหม่ครับล่าสุด สวยงามมากๆครับเข้ากับตัวรถได้ดีเลย ครับ แมทกับตัวรถมากๆแมทกับสีรถนะฮะ มีชุดครอบฝาถังน้ำมันนะ ให้ดูอีกข้างนะครับ การติดตั้งนะครับ นี่นะฮะน็อตร้อยจากข้างล่างขึ้นบนนะฮะ แข็งแรงครับตัวนี้รัดของรัดอะไร ส่วนของบรรทุกของนะฮะสามารถรัดได้จริงนะฮะไม่หล่น หลังคาสีดำนะติดตั้งโดยกาว 3M มีซิลิโคนกันน้ำนะ นะครับ สกู๊ปทรงสูงนะ ตัดด้วยสีแดงนะฮะสวยงาม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับภายในนะครับ คร่าวๆนะฮะ ตามผมมานะครับ นี่เป็นภายในนะครับของ XLT นะฮะ ตัวนี้เดิมเป็นเบาะผ้าเลยนะครับนี่ครับ ตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งเบาะหนังนะครับ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าเพิ่มออปชันเข้ามานะเป็นจอ Android 9 นิ้วนะฮะ มีกล้องหน้าให้นะครับนี่ด้านบนครับ กล้องหน้าแบบ ติดตั้งที่กระจกเลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทด้วยนะครับตัวนี้นะครับเป็นจอ Android 9 นิ้วนะครับเวอร์ชัน 8.1 ครับ บูตขึ้นมาก็จะมีคำว่า Ford นะฮะแล้วก็ โลโก้ Android นะฮะ ตัวนี้มีกล้องหน้านะครับติดอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับ แบบไม่มีจอครับ จอจะมาออกตรงนี้นะฮะนี่หน้าจอสวยงามครับ ให้ดูครับกล้อง นี่ครับเห็นกล้องหน้านะ นี่ครับเป็นกล้องหน้าที่ ติดตั้งอยู่ ที่กระจกนะฮะจะออกมาเป็นแบบนี้เราสามารถย่อจอได้นะครับนี่ครับ ให้มันเป็นขนาดเล็กได้นะครับ แผนที่นะฮะนี่เห็นไหมครับ มี Navigator ตัวนี้เป็นแบบออฟไลน์นะฮะ มีตัวนี้ YouTube นะฮะ ไอคอน YouTube นะฮะ ขึ้นมานะครับแต่ตัวนี้เราต้องปล่อย Wi-Fi ให้เขานะครับ มี Chrome นะฮะเป็น อินเทอร์เน็ตนะฮะ มีวิดีโอมีบลูทูธมีวิทยุนะครับตัวนี้ ออปชั่นครบครันนะ ถอยหลังนะครับก็จะมีกล้องนะฮะ นี่นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับออกจอเลยนะครับไม่จะเป็นกล้องหน้ากล้องหลังก็จะออกจอนี้เหมือนกันครับ เวอร์ชัน 8.1 ครับตัวนี้ใหม่ล่าสุด นะฮะ นี่ปิด เราก็ปิด นะครับ สวยงามครับ ตัวนี้เป็นออปชั่นเกียร์ธรรมดานะฮะนี่ มีกล้องหลังให้พร้อมกล้องหน้าหลังนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าจอของเจ้า XLT นะเป็นแบบนี้ นะครับมี รูปรถขึ้นมานะฮะตัวนี้สามารถอัปเดตเป็นภาษาไทยได้นะครับ ต้องปลดล็อกฟังก์ชันนะฮะ ก็ชุดแต่งก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม จะพาไปดูนะครับกล้องหลังตัวนี้เราติดที่กันชนเลยนะครับ แบบติดตั้งแบบเรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ เป็นไงบ้างครับตัวนี้Ford Ranger XLT นะฮะ ตกแต่งสไตล์วัยรุ่นสร้างตัวนะตัวนี้นะครับผมให้ดูกล้องนะครับกล้องหลังนะฮะ เราติดตั้งที่กันชนเลยนะ นี่นะ แข็งแรงครับ ปกติจะเป็นตัวเหมือนลูกเต๋าฮะ แต่ว่าตัวนี้เราใช้ ติดไปที่กันชนนะ ครับ สวยงามครับและก็แข็งแรงนะ ไม่เกะกะนะครับตัวนี้ ถ้าลูกค้านะครับสนใจที่จะออกรถนะครับตกแต่งสไตล์แบบนี้นะฮะ ก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมวัตฟอร์ดนะฮะ ยินดีบริการนะครับทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยนะครับ นี่นะครับให้ดู รอบๆคันนะครับ สวยงามดุดันนะครับ สไตล์วัยรุ่นสร้างตัวนะฮะวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชื่นชอบคลิปก็ฝากกดไลค์นะกดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ